สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยนะคะ โดยวันนี้เนี่ยเรามาพร้อมด้วยกับรถครอบครัวอีกเหมือนเดิมนะคะ ก็เป็นเจ้าคันนี้เลย Hyundai H วัน รุ่น Top Deluxe สุดเลยนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นปี สองพันสิบเก้า ค่ะคุณลูกค้า ซึ่งรุ่น Top Deluxe เนี่ยก็คือเป็นตัวออปชั่นแพงสุดตอนออกป้ายแดงเลยนะคะ คันนี้เนี่ยล้านเจ็ดกว่ากันเลยนะ เป็นตัวท็อปสุดนะคะ รุ่น Top Deluxe เนี่ยอย่างแรกต้องมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันเลยนะคะ มาพร้อมด้วยกล้องรอบคัน แล้วคันนี้เองก็เป็นตัวโฉม change ปี สองพัน โฉมเนี้ยจะมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะคะ สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ประมาณนี้เนาะ โฉมนี้ก็ได้เป็นตัวโฉมใหม่ มาพร้อมด้วย Daylight มาให้ครบหมดเลยนะคะ Daylight ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ คือคันนี้เนี่ยมาครบครอบคลุมทุกอย่างแล้วเนาะถัดมานี่เลยเป็นล้ออัลลอยของเรานะคะ ล้ออัลลอยของเราเนี่ยก็จะเป็นสเปคเดิมจากศูนย์ตั้งแต่ตอนออกป้ายแดงเลยนั่นเองนะคะ คือคันนี้ได้เป็นล้อเดิมนะคุณลูกค้า แต่ว่ามีแต่งช่วงล่างมาเพิ่มเนี่ยมูลค่าคร่าวๆประมาณ สามหมื่น กว่าบาทนะคร่าวๆนะคะ แล้วถัดมาคันนี้เนี่ยมาพร้อมด้วยกล้องรอบคันนะ ก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ตรงนี้อีกเช่นกันนะคะอ่าภาษีพรบของเราเนี่ยก็จะหมดช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลยนั่นเอง นี่เลยนะคะ ถัดมาก็จะมาพร้อมด้วยคิ้วกันศาสตร์นี่มาสองข้างเลยนะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะเป็นรถมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะ แล้วก็ตัวรถเองเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่ติดสีเดิมๆเลยนะคะ ประตูทั้งหมดเนี่ยไม่เคยมีรอยโดนไขนะคะ สีแต้มที่มาจากของโรงงานเนี่ยอยู่ครบคันหมดนะ เท่านั้นไม่พอ เม็ดอาร์คของเราทุกจุดเนี่ยคือเดิมหมดนะคุณลูกค้าไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะคะ ตัวรถสีเดิมๆเลยอ่าถัดมาพลาดไม่ได้ คันนี้เนี่ยเลขไมล์ใช้ไปเพียงแค่ สี่หมื่น กิโล เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ แล้วก็มีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะเลยเห็นไหม หนึ่งหมื่น โล สองหมื่น โล สามหมื่น โล สี่หมื่น โลนั่นเองนะคะ คือเลขไมล์ของเราเนี่ยก็คือตอนนี้อยู่ประมาณ สี่หมื่น นะ แล้วก็มีประวัติมาทุกระยะเลย แล้วก็อันนี้เป็นระยะครั้งถัดไปนะคะ นัดหมายการเข้าศูนย์ครั้งถัดไปเนี่ยอีก หนึ่งหมื่น กิโล ก็คือเข้าครั้งหน้าก็คือ ห้าหมื่น กิโลนั่นเองคุณลูกค้ามาแบบครบครันมากๆนะนี่ให้ดูภายในกันเลยนะคะว่าตัวเบาะเนี่ยหนังอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ หนังทุกชิ้นเป็นชิ้นเดิมตั้งแต่ตอนป้ายแดงหมดเลยนะคุณลูกค้า เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยด้วยความที่เขาใช้น้อย ตัวเบาะเนี่ยก็เลยไม่เคยเกิดแบบร่องรอยกันขาดหรือว่าใดๆนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือให้ดูสภาพเบาะที่เขาเรียกว่าเราไม่ได้ต้องเอากับเอาเบาะมาเปลี่ยนชิ้นหนังหรือมาเปลี่ยนงานเลย เพราะว่ารถใช้น้อยแล้วเขาก็รักษาอย่างดีนะคะ เบาะอยู่ในสภาพดีมากๆอ่านี่เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังกันบ้าง นี่คันนี้นะนอกจากในส่วนของเบาะภายในที่ใหม่แล้วนะคะคันนี้มาพร้อมด้วยกุญแจจากศูนย์สองชุดแบบนี้นะแล้วก็อีกหนึ่งชุดก็คือเป็นกุญแจรีโมทประตูไฟฟ้านั่นเองซึ่งดอกเนี้ยส่วนใหญ่อีกไม่ค่อยได้มาเพราะว่ามันแตกง่ายนะคะส่วนใหญ่ลูกค้าตอนที่ไปซื้อรถเนี่ยก็เลยจะไม่ค่อยได้ตัวนี้มานะแต่ว่า คันนี้มาครบหมดเลยเหมือนตอนศูนย์ป้ายแดงนะคะมีมาให้สาม สามชิ้นนั่นเองก็คืออันนี้ชุดนี้นะคะเป็นกุญแจเนี่ยสองแล้วก็เป็นรีโมทหนึ่งเหมือนตอนออกป้ายแดงเลย อ่าถัดมาเมื่อสักครู่หญิงเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าด้วยด้วยรีโมทอันเล็กไปแล้วนะคะก็รีโมทเนี่ยเห็นเล็กๆอย่างนี้ก็ยังใช้งานได้ดีนะไม่มีร่องรอยการแตกหักใดๆนะคะแล้วก็ให้ดูในส่วนของประตูเม็ดอาร์คเดิมหมดนะคุณลูกค้าแล้วก็สีที่แต้มมาจากของโรงงานเนี่ยก็คืออยู่ทุกจุดนะคะ เบาะภายในอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะพลาสติกของตัวเบาะหลายๆจุดเนี่ยก็ยังคงอยู่นะยังไม่ได้แกะออกทั้งหมดนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์คันนี้เป็นรุ่นท็อป Deluxe มาพร้อมด้วยกล้องรอบคันมีทีวีจอหน้าจอกลางมาให้ครบคันหมดเลยนะคะฝาท้ายเดิมประตูเดิมหมด นี่เลยนะคะใครสนใจเนี่ยซื้อไปใช้ต่อได้แบบง่ายๆเลยคุณลูกค้าวันนี้เนี่ยจะมาพร้อมด้วยราคาพิเศษเช่นกันนะคะอ่าเดี๋ยวให้ดูตัวรถก่อนว่าตัวรถเนี่ยสวยน่าใช้ขนาดไหนมีความใหม่ เรามาดูฝาท้ายกันบ้างนะฝาท้ายเนี่ยจะมีกล้องด้านท้ายอยู่แล้วด้วยแล้วก็จะมาพร้อมด้วยเซ็นเซอร์ด้านหลังสี่จุดนะคะคันนี้เนี่ยเป็น H วัน Deluxe นั่นเองนะคะ มาดูด้านท้ายกันก่อน นี่ด้านท้ายนะคะสีที่แต้มมาจากของโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่ครบหมดนะแล้วก็หัวน็อตเดิมหมดนะคะตะเข็บเดิมฝาท้ายไม่เคยมีรอยโดนเปลี่ยนนะคะแล้วก็ เบาะเนี่ยทั้งสิบเอ็ดที่นั่งทั้งหมดเนี่ยก็คืออยู่ในสภาพดีหมดจะเห็นว่าด้านหลงด้านหลังอะไรเงี้ยคืออยู่ในสภาพที่ถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็ใหม่มากๆนะคะข้างหลังตรงนี้ไม่มีรอยเปื้อนเลยนะคุณลูกค้า นี่เลยนะคะแล้วก็คอนเขาเรียกอะไรภายในห้องโดยสารเนี่ยไม่มีริ้วรอยนะจะสังเกตด้านข้างตัวรถเนี่ยคือไม่มีร่องรอยรอยขีดรอยข่วนเลยนะ อยู่ในสภาพถือว่าถ้าเป็นป้ายแดงเนี่ยคันนี้ก็ต้องเป็นน้องๆป้ายแดงอ่ะคุณลูกค้าคันนี้สภาพ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เพราะว่านอกจากตัวรถจะเป็นสีเดิมเหมือนตอนป้ายแดงแล้วนะคะแล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ที่ชัดเจนทุกระยะนะคะนอกจากนั้นเนี่ยยังได้ทำในส่วนของช่วงล่างเมื่อสักครู่หญิงเกริ่นไปเบื้องต้นแล้วนะว่าเขาว่ามีทำช่วงล่างมาเพิ่มแต่หญิงไม่แน่ใจว่ากล้องจะจับเห็นชัดหรือเปล่านะคะก็ถามว่า เออทำช่วงล่างมา สามหมื่น กว่าบาทเนี่ยขับแล้วรู้สึกต่างไหมรู้สึกต่างนะคะคุณลูกค้ารู้สึกต่างเพราะว่า Hyundai H-1 เนี่ยโดยปกติเขาจะเซ็ตช่วงล่างมาให้แข็งนิดนึงเพราะว่ารถยนต์คันนี้ตัวรถเองเฉพาะน้ำหนักตัวรถนะสองตันกว่า เฉพาะน้ำหนักตัวรถสองตันกว่านะคะยังไม่รวมคนที่จะขึ้นรถอีกสิบเอ็ดคนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงล่างเนี่ยเขาจะเซ็ตมาให้ถือว่าแข็งนิดนึงแต่ว่า คันนี้จากการที่หญิงกับเฮียไปซื้อรถมาด้วยกันนะคะแล้วก็ขับกลับมา ตอนนั่งกันสองคนก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแข็งมันแข็งแล้วมันกระโดด จนจนแบบรับไม่ได้นะคะคือรู้สึกว่านิ่มนวลกว่าตอนยังไม่ทำ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ เวลานั่งกันเยอะๆวันนั้นไปกับพี่ๆหลายๆคนที่ลองนั่งไปในห้องโดยสารก็ทำให้รู้สึกว่า รถก็ยังนิ่มนวลเหมือนเดิมนะคะไม่รู้สึกแข็งกระด้างเลยนี่เบาะภายในห้องโดยสารใหม่มากๆกริบมากๆนะคะ เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะตัวรถติดสีเดิมหมดเบาะข้างในไม่มีร่องรอยขาดใดๆนะคะ อ่านี่เลยนะให้ดูสภาพข้างในแล้วก็เดี๋ยวมาดูฝั่งด้านหน้าบ้างนะคะด้านหน้าเนี่ยจะเห็นว่าเบาะก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะภายในไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะคะไม่มีริ้วรอยกันขาดหรือร่องรอยที่แบบว่าเป็นรอยขูดขีดนะคะคันนี้เนี่ยรุ่นท็อปก็มากล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วด้วยนะคะ ตอนนี้เลขไมล์อยู่เพียงแค่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรนั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยออปชั่นเขามาให้ครบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Navigator กล้องรอบคันนะคะอุณหภูมิเนี่ยเขาก็จะมีสามารถปรับ ด้านหน้ากับด้านหลังได้นะคะอันนี้จะเป็นในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบองศานั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นสวิตช์แอร์หลังนะคุณลูกค้าแล้วก็อันนี้จะเป็นในส่วนของพัดลมด้านหน้านั่นเองนะคะ
เบาะร้อนเย็นด้วยนะ
แล้วก็มีรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะให้มาพร้อมด้วยเบาะร้อนเย็นแบบนี้เลยนะคะ
คนจะไม่ค่อยรู้นะ คนจะไม่ค่อยรู้กันตัวเนี้ย
ส่วนใหญ่โฉมเนี้ยคนไม่ค่อยรู้กันแต่ว่าสเปคเดิมจากศูนย์เนี่ย
กดเลยลองกด
เขามีมาให้นะคะนี่เลย
เนี่ยเนี่ยเบาะร้อนอันนี้เบาะเย็น
ถ้าเป็นไฟสีส้มก็จะเป็นเบาะร้อนแต่ว่าถ้าเป็นไฟตัวนี้ก็จะเป็นไฟ
แต่บ้านเราไม่ได้ใช้หรอก เบาะเย็น
เออเป็นเบาะเย็นนะคะก็สามารถปรับระดับได้นะจริงๆช่วยได้นะเบาะเย็นบ้านเราเนี่ยช่วยได้เยอะนะคะ
เบาะเย็น
อ่า
เบาะร้อนช่วยไม่ได้หรอกบ้านเรา
เบาะร้อนเนี่ยไม่แนะนำให้กดใช้งานเลยนะคะเพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยมันร้อนอยู่แล้วเนาะแล้วก็พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย
บ้านเราเมืองร้อน
multifunction นะพลาสติกตรงนี้ก็ยังไม่ได้แกะออกนะคะ
คุยกัน
ตรงพวงมาลัยของเราเนี่ยไม่มีไม่มีริ้วรอยเลยนะคุณลูกค้าไม่มีริ้วรอยเลยจริงๆตัวรถเนี่ยอย่างที่หญิงแจ้งเลยนะว่าเดิมหมด เดิมหมดเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนสวิตช์
ไม่บอกลูกค้า
สวิตช์ประตูไฟฟ้าก็คือต้องกดให้มันผุบลงไปแบบนี้นะคะ
เนี่ยลูกค้าก็โทรมาถามนี่
อันนี้ ลูกค้าหลายท่านไม่ทราบ ถ้าไม่ได้กดผุบลงไปเงี้ยประตูสไลด์ไฟฟ้าไม่ทำงานนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นเปิดประตูสไลด์ไฟฟ้าซ้ายขวา อันนี้เป็นไฟในเก๋งเนาะ นี่เลยนะคะ อันนี้เป็นการเร่งแสงตัวหน้าปัดนะคะอันนี้เป็นระบบการลื่นไถลนั่นเอง เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเราจะไปฟังในเรื่องของราคากันบ้างนะ อันนี้เป็นที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ประตูบานนี้เนี่ยสีที่แต้มมาจากของโรงงานเนี่ยก็ยังอยู่ครบหมดนะคะ เดิมหมดนะคะ คันนี้ ซื้อรถกับร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองไม่ต้องกังวลนะคะ เราไม่แถมใครนั่งไปเป็นเพื่อนนะคะ รถคันนี้เนี่ยไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยมีจมน้ำไม่เคยมีพลิกคว่ำนะคะ เราเราซื้อรถเราขายรถอย่างเดียวเราไม่แถมคนนั่งนะคะคุณลูกค้า แล้วก็คันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวมีประวัติเข้าศูนย์ทุกระยะ ตัวรถเนี่ยติดสีเดิมๆทุกชิ้นอย่างที่หญิงพาชมเลยนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยใหม่มากๆ ใครสนใจเนี่ยสามารถแวะมาดูรถจริงที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองได้เลยนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนมาไม่ถูกเนี่ยสามารถดูรายละเอียดจากคลิปนี้ได้เลย หลังจากที่ดูรายละเอียดเนี่ยสามารถทำเรื่องมัดจำล็อกรถได้เลยนะคะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่บ้าน หลังจากไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้เหมือนเดิมเลยนะคะ คราวนี้เรามาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ วันนี้มาจากโปรโมชั่นพิเศษ ราคาพิเศษเพียง หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ซึ่งคุณลูกค้าที่เครดิตดีเนี่ยก็ยังสามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิม หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่คร่าวๆนะคะ โดยประมาณ สองหมื่นสามพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ แล้วก็ตอนนี้ดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ส่วนถ้าท่านไหนอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถโทรมาหาหญิงได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด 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 เก้า เจ็ด สี่ แปด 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 กันได้เลยนะคะ หรือว่าสะดวกแวะมาที่ร้าน สิบเก้า โพธิ์สีทองก็แวะเข้ามาได้เลย ร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ห่างจากสองจุดเนี้ยโดยประมาณสัก สี่ร้อย เมตร ห่างจากเดอะมอลล์บางแคโดยประมาณสัก ห้า กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่โดยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเองนะคะ ใครมาไม่ถูกเนี่ยก็ search Google Map เป็นชื่อนี้เลย สิบเก้า โพธิ์สีทอง รถมือสองนั่นเองนะคะ วันนี้ยังไงหญิงขอตัวไปแล้วนะ บ๊ายบาย